สวัสดี สวัสดี วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย ลงไหนก็ไม่รู้ ลงก่อน มีของไม่มีของยิงก่อน ยิงก่อนอ๋อยิงไหนไม่รู้ ออกมาชี ไม่ออกใจเนี้ย อ๋อยิงโอ้คนได้คิวหนึ่งแล้ว ยิงหัวแตก แย่เสือนะมาไงจะตายไหมเนี่ยไว้อ้าว แล้วมันยิงเฮ้ ไป ยิงเฮ้อะไรไงตายไปเลย ชุบก่อนชุบก่อน งับมาแล้ว อัดมาตรงนี้อ๋อยิงยิง ปิ้งปิ้งจะตายล้มไหมตายไหม โอ้ตายสักที โอ้ ปิ้งปิ้งสิโอ้ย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  ล้มไป ลายเหมือนโกหก ยิงยิงอ้อปัง เกิดมาตรงเอาไอ้ดับเว้ยหัวแตก มันเริ่มจะเอาไอ้ดับจะไปชุบพี่ ปังปังไม่ตาย
เฮ้ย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 
อ๋อมาจากไหนเนี่ย ไอ้เล่มเพจได้มาวะ
ระวังนะ มาเร็วกว่าถามว่า เฮ้ย
โอ้โหยิงเป็นเป๊ะยิง
ซ้าย
น่ะ
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือลงลงกลางลงเลยโดนแต่กลางกว้างมือ กันนั้น ถามนั้นถามนั้นเดี๋ยวตาเดี๋ยวตา
ในบ้านเหรอ
ถามนั้น
ในบ้านเหรอ
มามันวิ่งอยู่เดี๋ยว ถามนั้นแหละเราไหม
ไปดึงก่อนไปดึงก่อนว่าเปล่าตรงนี้ตายเลย
เฮ้ยเกมบ้า
ไอ้ตัวนั้นตายมาวะที่ไปดึงนี่
กว้าง
เฮ้ยต้อง
ไอ้บอกว่าเนี่ยบอกว่า
ให้ดึงไม่ได้วะ
ไม่รักมันเหมือนรู้ว่าแบบ
ดึงแค่
มันเรื่องคนเดียวอ่ะ
ดึงแค่เนาะ
เดินทำไม่ได้บ้างอ่ะ ช่วย
ไม่น่ายิงเลยทำไม่ได้
เออ เออ ทำไม่ได้เลย
ลังกว่านี้มีไหมเฮ้ยแกตู้จุบตู้จุบ
เอาตู้ชุบตู้ชุบมี่
กี่ตู้จุบกี่ตัว
ไอ้ดับมรณะแล้วมันวะ
ลัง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 ไอ้หัวลังอยู่ ต่างไอ้หัวก็ลังกันนักหลุนนะเพื่อมันมา ดีดึงเลย ยิงเลย เอ้ยล่างล่างล่าง มินล่างล่างล่างมี ล่างไอ้หัวนะล่างไอ้หัวมิน ใจเย็นใจเย็น ด้วย รอไปเฮ้ย สายมา ด้วยนั่นนะ เฮ้ยไม่ตาม เฮ้ย ด้วยประตู
ยิงยังไงเรื่อยบอลลูกเดียว
เฮ้ย แต่ปวดตามไม่รู้จังวะ
ก็ตัวละกันเทว่าสองควงนี้ไม่ดี ก็ตัวละกัน ก็ไม่ดีเหมือนเดิมอ่ะเออ โหลโหลโหล ไม่มีคนยิงมันใจไม่ยิงไม่โดน ระวังหน้ามีตัว หินนะหินนะ หินที่มันยิงตอนที่แบบมันจะตายอ่ะ เฮ้ยระวัง ล้างนะระวังล้าง อ้าวไม่ได้ไปนะมา เขาเปลี่ยนปืนด่วนๆตอนนี้เขาเปลี่ยนปืนด่วนๆ โอ้ยรำคาญ เออดันไปดิตายก็ตาย นี่กันเอาโอ้ย เออ เฮ้ยบัง บังบังบัง ขางเลยเอาออก ต้องไฟปะนี้เอาออกไม่ได้เหรอมันขาง มาดิ มาดิ สวัสดีครับ ผมต้นไม้กินคน เอ๊ะขอบคุณที่เราคลิปมันจบนะครับขึ้นมาสเตอร์3ซีซั่นแล้ว ไม่ออกให้สักที ได้แล้วบอกมา52แต้มเลย เย่ขึ้นมา3ซีซั่นแล้ว เย่ ขอบคุณครับขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับผมครับ